สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะปูก็จะมาเล่าเรื่องนะคะกับแชร์ประสบการณ์ที่ปูเจอมากับตัวเองนะคะน่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะและอยากจะนำมาเล่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นการเตือนภัยนะคะเผื่อว่าใครเจออีเมลแบบปูเนี่ยที่ปูได้รับมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือก็วินาทีแรกที่อ่านนะคะก็ตกใจมากๆนะคะเดี๋ยวก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะก็จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาปูก็เจออีเมลตัวนี้นะคะได้รับมานะคะประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมานะคะก็วินาทีแรกที่อ่านเปิดอ่านเนี่ยก็เป็นอะไรที่ตกใจนะคะเพราะว่าในอีเมลเนี่ยเขาแจ้งมาว่าเรานะคะได้มีการทำการสั่งซื้อสินค้าตัวหนึ่งเกี่ยวกับเกมซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าเป็นแผ่นหนังซูเปอร์ฮีโร่อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งในตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ซื้อนะคะแล้วก็ในอีเมลเนี่ยเขาก็แจ้งว่าจะหักเงินจากบัญชีของเรานะคะประมาณ29เหรียญนะคะดอลลาร์สหรัฐแล้วปูก็อ่านไปเรื่อยๆแล้วก็มีไฟล์ที่เป็น PDF เนี่ยค่ะแนบมาด้วยว่าเรามีการจัดซื้อสินค้าอันนี้นะคะเป็นการสั่งซื้อจากทางเราทีเนี้ยปูก็ตกใจนะคะคือ stun เหมือนกันเพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับบัญชีเงินของเราเนี่ยเราก็ต้องตกใจเป็นอันดับแรกนะคะคือวินาทีแรกเนี่ยก็ตกใจนะคะจึงอยากจะนำมาเล่าว่าเผื่อใครเจออีเมลแบบที่ปูเจอเนี่ยจะได้ตั้งสติแล้วก็รับมือได้ทันนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยปูก็เปิดอ่านนะคะในไฟล์ PDF ว่า ซื้ออะไรนะคะแล้วทีเนี้ย ไออีเมลอันนี้นะคะใน user ที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นชื่อของแอปแอปหนึ่งที่มีชื่อเสียงเลยแหละแล้วก็ตามด้วยที่ตอนแรกปูยังไม่สังเกตนะคะว่าเป็นอีเมลปลอมนะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นภาษา IT เนี่ยก็จะเรียกว่านามสกุลปลอมหรือว่าเป็นไฟล์ปลอมนั่นเองนะคะเพราะว่าพอเป็นชื่อของแอป ชื่อดังตัวนี้นะคะแอปพลิเคชันชื่อดังตัวนี้แล้วก็ตามด้วย ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะประมาณ 3-4 ตัวแล้วก็หลังจากนั้นก็จะตามด้วยตัวเลขเนี่ยค่ะ1 2 3 4อะไรเงี้ยก่อนที่จะถึง .com ทีนี้เนี่ยในตอนแรกปูไม่ได้สังเกตนะคะปูก็เข้าไปอ่านก่อนว่าซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วทีเนี้ยพอในหน้า PDF เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเราไม่ได้เป็นการทำการสั่งซื้อหรือว่า จะยกเลิกเนี่ยให้เราเนี่ยมากดยกเลิกที่ตัวยกเลิกนะคะในแถบบาร์ข้างล่างทีนี้เนี่ยปูก็ลองกดเข้าไปที่ตัวยกเลิกใช่ไหมคะพอกดเข้าไปที่คำว่ายกเลิกเนี่ยมันขึ้นเป็นหน้ามาว่าให้เรา login โดยใช้อีเมลแล้วก็ password ที่เรามีลิงก์กับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะเพราะว่าปูเคยสมัครแอปพลิเคชันตัวนี้พร้อมใช้ login ด้วยอีเมลของเรานะคะแต่ว่าเป็นอีเมลที่ปูใช้งานทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้ปูก็เข้าไปเสร็จปุ๊บ มันมิจฉาชีพเนี่ยนะคะเขาก๊อปปี้แบบ ตัวที่เป็นหน้าเพจของแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เหมือนเป๊ะ แล้วพอปู login เข้ามานะคะเขาก็จะขึ้นคำว่า ให้เราเนี่ย ลงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็ในแถบบรรทัดข้างล่างเนี่ยเขาให้เรากรอกเลขที่บัญชีของเราด้วย เลขที่บัญชีเท่านั้นเท่านี้นะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้างเลขชื่อเลขที่บัญชี แล้วก็รหัสลับที่อยู่ในหลังบัตรนะคะ ทีนี้เนี่ยปูก็ทำไมในเมื่อเรายกเลิกไปแล้วทำไมเรา กดยกเลิกไปเนี่ยตามหลักจริงๆเวลาเราซื้อสินค้าแล้วเราไม่ต้องการสินค้าแล้วเราต้องการจะยกเลิกเนี่ย ไม่ต้องมีการแสดงตัวตนอะไรทั้งนั้นนะคะ ยกเลิกคือยกเลิก ไม่มีต้องกรอกแสดงตัวตนว่าชื่อที่อยู่นามสกุลแล้วก็พร้อมเลขที่บัญชีไม่มีนะคะ ตามหลักวิธีการที่ถูกต้องในการซื้อสินค้าเราก็ยกเลิกนะคะ แล้วพอปูรู้สึกว่าปูก็อยากจะไปลองคลิกที่แถบบาร์อันอื่นในเมนูอันอื่นบ้าง มันคลิกไม่ได้ค่ะ หน้าจอมันแบบมัน freeze ไปเลย คือมันไม่ให้เราทำอะไรเลยค่ะ คือแต่หน้าจอทางหน้าอันเนี้ยเป็นหน้าที่แบบว่าก๊อปมาเหมือนต้นฉบับมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นกลโกงของพวกมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละ และทีเนี้ยปูก็เอ๊ะทำไมมันไปคลิกที่เมนูอันอื่นไม่ได้เลยตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่อยากจะอยู่หน้านี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นคลิกในเมนูอันอื่นได้ใช่ไหมคะ มันเลือกไปได้ทีนี้เนี่ยปูก็ลอง back กลับมา คือลอง back กลับมาสิ ก็ออกจากหน้านั้นมากลายเป็นว่าก็ให้เรา login เข้าไปใหม่ เพื่อที่จะแสดงตัวตนชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิด แล้วก็พร้อมลงเลขที่บัญชีของเราไปอีก ทีนี้ปูก็เลยถ่ายรูปหน้าจออันเนี้ยให้เพื่อนที่เป็นเจ้าของบริษัทไอทีค่ะเขาก็ถ่ายให้เขาดูแล้วก็ส่งไป เพื่อนบอกว่าให้ลบอีเมลอันนี้ออกไปซะ เพราะว่าปูรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นพวกแฮกเกอร์นะคะ ปูก็เลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราได้อีเมลจากแฮกเกอร์มานู่นนี่นั่นว่าเราทำการสั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนบอกว่าไม่ต้องเปิดไฟล์ PDF แล้วก็ลบ เจ้าอีเมลอันนี้ออกไปเลย และทีเนี้ยพอปูก่อนที่ปูจะลบใช่ไหมคะ ปูก็มานั่งวิเคราะห์ก่อนว่าที่มาของอีเมลอันเนี้ยคือยังไง เพราะว่าในตัวที่เป็นตัวอักษรตัวต้นเนี่ยเขาจะเขียนมาว่ามาจากแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่า ตามด้วยที่เป็นตัวอักษร แต่ทีนี้เนี่ย ทำไมปูถึงรู้ว่ามันเป็นนามสกุลปลอมหรือไฟล์ปลอม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาจากที่ตัวต้นฉบับจริงๆ มันจะไม่มีไอตัวพวกตัวหนังสือยืดยาวอะไรเงี้ยนะคะ ก่อนจะถึง .com เพราะฉะนั้นว่า ก็คือเป็นการที่สังเกตว่า มันปลอมแน่นอนนะคะ คือถ้าเราไปลงแบบพอยกดยกเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปลงตามที่เขาให้เรากรอกชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิด พร้อมทั้งเลขที่บัญชีเนี่ย บัญชีของเรานะคะ จะถูกแฮ็กไปโดยทันทีเลยค่ะ เงินที่มีในบัญชีนั้นก็จะหายไปในพริบตา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอเหตุการณ์แบบปูเนี้ย คืออย่ากรอกอะไรข้อมูลส่วนตัวของเราใดๆทั้งสิ้นลงไปนะคะ แล้วก็อย่ากรอกเลขที่บัญชีอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเวลาเราซื้อสินค้า เราไม่จำเป็นต้องแสดงตัวตนในการยกเลิกสินค้า เราแค่กดยกเลิกสินค้า แล้วก็ทางร้านออนไลน์เนี่ยเขาก็จะเป็นการคืนเงินมาให้เรานะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่เวลาปูซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยปูจะไม่เวลาปูกดยกเลิกไปปุ๊บเนี่ยมันไม่มี ร้านไหนนะคะที่ให้เราแสดงตัวตนให้เราลงวันเดือนปีเกิด หรือว่าให้เราลงเลขที่บัญชีนะคะ อันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้คือปลอมนะคะ อันนี้เป็นมิจฉาชีพกลโกงที่โลกไซเบอร์นะคะที่มันแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือให้ทุกคนระวังเพราะว่าพวกนี้เขาจะสุ่มส่งอีเมลไปนะคะ ส่งไปหลายๆคนหลายๆคน แล้วก็ถ้าใครแบบกลัวแล้วก็แบบเหมือนแบบตกใจว่าเฮ้ยเราจะถูกหักบัญชี เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อสินค้าแต่ทำไมเราต้องถูกหักบัญชี แล้วก็ไปกรอกข้อมูลตามที่ ชื่อนามสกุลตามที่มันให้เรากรอกเนี่ยนะคะ นั่นแหละบัญชีของเราเนี่ยก็จะโดนมันแฮกข้อมูลทันทีทุกอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเจอข้อมูลที่เป็นอีเมลแบบนี้นะคะ ให้รับมือนะคะ ให้ตั้งสติแล้วก็สังเกตดีๆว่าเวลามันส่งอะไรมาเนี่ย ให้สังเกตดูว่าที่มาของอีเมลเนี่ยมันจะเป็นนามสกุลปลอมนะคะ มันจะเป็นยืดยาวเลยค่ะ คือมันจะยืดยาวอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ นั่นแหละ ก็เป็นพวกที่เป็นพวกแฮกเกอร์นั่นเองนะคะ ทุกคน คือก็ต้องช่างสังเกตแล้วก็ตั้งรับมือแล้วก็ตั้งสติดีๆ เพราะว่าพวกนี้มันจะสุ่มเอานะคะ ก็อย่าหลงกลแล้วก็อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ให้เลขที่บัญชีกับใครๆใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าโลกของไซเบอร์เนี่ยมันมีกลโกงหลายรูปแบบนะคะ ปูก็เลยอยากจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเจอมากับตัวนะคะ บางทีปูก็ชอบเจออีเมลอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละ แต่ว่าคือปูก็ไม่ได้กรอกอะไรนะคะ เพราะว่าเอะใจแล้วล่ะว่าโดนแฮกเกอร์ส่งมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละปูก็เลยไม่ได้กรอกข้อมูลอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันรู้สึกผิดปกติจากที่นั่งวิเคราะห์ดูแล้วอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็นั่นแหละก็เลยตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันก็สตันเหมือนกันนะคะเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยก็งงเหมือนกันพอตั้งสติได้สติมาปัญญาเกิดนะคะ ก็เลยมาคิดได้ว่าเป็นอีเมลปลอมเป็นพวกแฮกเกอร์ที่ส่งมานั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละเผื่อใครเจอวิธีแบบนี้นะคะ ก็ตั้งรับมือนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะแล้วก็ตั้งสตินะคะ ก็นั่นแหละปูก็เลยอยากจะนำมาเล่าแชร์นะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยให้เรารับมือกับพวกไซเบอร์พวกนี้นะคะว่ามันสุ่มมาตลอดนะคะ เผื่อใครจะเป็นเหยื่อของพวกมันอะไรเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็นำมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ